เอ๋ยเก้าราศี
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมทางช่องอัศจรรย์นิวนะครับวันนี้ทีมงานอัศจรรย์
วันเอ๋ยสามสิบสองวัน
ได้มา
มานิ
วัด
อายุก็เรียกว่าตัวแล้ว
วัดเจริญสุขารามนะฮะบางใบเตี้ยเพื่อมา ครับมาดูพิธี เสริมธาตุแปรดวง วันนี้ผมนั่งกับคุณธีรพลนะฮะผู้รอบรู้เรื่องวิธีเสริมธาตุแปรดวง เดี๋ยวจะให้ท่านธีรพล
เองเทวาพระเทวาตังเมตตานมัสมินาตุปันแต่
บรรยายให้ทราบว่าขั้นตอนเป็นยังไงบ้าง
นะ
คือพิธีกรรมของ
แล้วมนุษย์โทดาสีเป็นอุบัติโลกาวิดาพระภูเทวานัง
เสริมธาตุแปรดวงของหลวงพ่อสายสุธรรมโมหรือพระครูสาครสุธามาภรณ์เจ้าวัดวัดเจริญสุขารามบางไผ่เตี้ยนะฮะ
เองเทวาท่านเมตตาธรรมะในจักที่อยู่นะสัพพะไปเป็นอุบัติโลกาวินาศมานิ
ก็เป็นประกอบพิธีเสริมธาตุแปรดวงก็คือเป็นการขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือพระคุณพระธรรมพระสงฆ์ นะ พิธีกรรมก็คือเริ่มจากว่าถ้าท่านจะมาเสริมธาตุแปรดวงก็มาแจ้งกับเจ้าหน้าที่นะฮะ
ก็ได้เป็นพันธมุเทวานาโมติสุนี่
ไม่ต้องซื้ออะไรมาทางวัดจะจัดเครื่องเซ่นไหว้นะฮะแล้วก็ปลาที่จะไปปล่อยที่แม่น้ำ ทางวัดก็จัดให้หมดนะฮะ
เอ็นเทวาพรหมเทวาเออยุคเทวาบุตรบุตรา
เพียงแต่พกเงินมา ชำระ ที่วัดแค่นั้นนะฮะ แล้วก็การปล่อยปลาก็คือมี
เออไปเป็นราศีบัตโลกาวินาศที่เป็นดา
ปลาไหลกับปลาดุก
บุตรเทวาบุตรบุตรามานี่
ทีนี้จะอธิบายถึงปลาไหลปลาดุกปลาไหลก็เกี่ยวกับเรื่อง สุขภาพ โชคลาภทำมาค้าขาย นะแล้วก็โชคลาภ
โอ้ยสัตติบิดามารดามานี่
เมตตาค้าขายนะส่วนปลาดุกก็คือเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องคดีความ
นะ สัตติเทวาสัตตินันตาประมาโลกาวินาศเป็นพระเดียวกันสัตติเทวาสัตติมานี่
นะครับ แล้วตอนนี้ขณะนี้ที่ได้ยินเสียงอยู่ก็คือหลวงพ่อสายสุธรรมโมกำลังประกอบพิธีอยู่นะ พิธีประกอบ ใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมง
สุกรปัญญาไปมาไปโลกาวินาศปัญญาเออในเดือนสามีสุกรปัญญามานี่
นะ ช่วงแรกก็ประมาณสักชั่วโมงเสร็จๆหลวงพ่อก็จะหยุดพัก ให้ญาติโยมที่มาทำพิธีก็ไปทานข้าว นะเข้าห้องน้ำนะฮะ ประมาณสักยี่สิบนาที
อายุของเองเป็นมาเป็นโลกาวินาศอ่าสัตติเทวาสัตตินันตามานี่
หลังจากนั้นก็รอบที่สอง ก็ใช้เวลาประมาณสักสองชั่วโมง ใช่ไหม พิธีก็จะเริ่มไปถึงตรงที่ว่าถ้าหลวงพ่อพรมน้ำมนต์เมื่อไหร่
อายุของเองเป็นมัตโลกาวินาศพระโพธิวานังยโพธิเจ้าสามานีสีมุชัย
นะครับ จากตรงที่พรมน้ำมนต์ก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง หลังจากเสร็จพิธีก็คือไปปล่อยปลาที่ท่าน้ำนะฮะ เสร็จก็คือกลับมารับน้ำมนต์ เพื่อที่นำน้ำมนต์กลับบ้านไปปะพรม
เองเทวาพรหมเทวาอนุมัติตานินาวการาศีสติราชาติยังพุทธสัพพะโยติ
บ้านเรานะ
เองย
พิธีเสริมธาตุแปรดวงนี่ก็คือพิธีศักดิ์สิทธิ์มาก
สังวัตเทวสาติ เท
นะครับ
เทวติเทวา
บางครั้งบางครอบครัวมีปัญหาเรื่องกับเกี่ยวกับเรื่องปีชง
สัง ยะตินัสยาวัตถุนิสัพ
ชงพ่อชงแม่ชงลูกนะฮะถ้ามาเข้าเสริมพิธีเสริมธาตุแปรดวงที่นี้
สั ตาตเนียนเจ้าอยู่ในเป็นสุข
จากหนักก็จะเบาจากเบาก็จะหาย
ใช่นะ มุขเทวาบุตร มานิ
คุณพิคุณพิเชษมีอะไรจะสอบถามไหม
เมื่อกี้เห็นทราบว่ามีผู้ มาแปลดวงมาบูชา สาริกาพญาเต่าเรือนแล้วมีโชคลาภทราบว่ามาด้วยใช่ไหมวันนี้
เอชวาพรหมเทวาสันเมตาเทวาตานุภาเว
วันนี้มาด้วยมาด้วยก็คุณสถาพรซึ่งอยู่จังหวัดพิจิตร เมื่อวันที่สิบแปด เดือนที่ผ่านมานะฮะ เดือนมิถุนายนเราได้ไปสัมภาษณ์ถึงที่จังหวัดพิจิตร
เอชวาพรหมเทวาธรรมนุภาโลสันเนภาเวเวโกมะตังวิเมตังยะ
เนื่องจากว่าเขาบูชาสาริกาพญาเต่าเรือนไป แล้วเขาก็ ไหว้ เอาไปบูชาแล้วก็ไหว้ เขาเรียกว่าต้องปฏิบัตินะฮะจึงจะเกิดโชคลาภ ทีนี้เขาเจ้าตัวเขาได้อธิษฐานว่าถ้าเกิดว่ามีโชคลาภนะฮะ จะมาจากทางไหนก็แล้วแต่
เอชวาพรหมเทวาสันเมตาวาเอสันยาเมตังกาเว
ได้ตามสมปรารถนาเขาก็จะมาบูชาสาริกาพญาเต่าเรือนเพิ่ม ก็หลังจากนั้นก็มาบูชาเพิ่มอีกแปดตัว นะครับ แล้วก็ ที่ผ่านมา ก็ได้ มีโชคมีลาภนะฮะได้ลาภก้อนใหญ่ๆเลยนะครับ วันนี้มาเสริมธาตุแปรดวงด้วยแล้วก็มาบูชาประมาณ
เอชวาพรหมเทวาสาริจมังเตสเวสติ
สิบกว่าคู่นะฮะสาริกาพญาเต่าเรือนรวมทั้งเข้าพิธีเสริมธาตุแปรดวง แล้วก็มีเพื่อนบ้านหรือคนที่ รู้จักคุณสถาพร
เอชวาพรหมเทวาสาริจาเวตุจตุกัมมัง
ก็ร่วมเดินทางมาด้วย วันนี้ประมาณสิบหกคนที่มาเสริมธาตุแปรดวง ครับ
สาริกาพญาเต่าเรือนนี่กี่ตัวฮะที่ที่บูชาไปวันนี้
วันนี้ประมาณ เยอะมากนะสิบกว่าตัว เฉพาะคุณสถาพรเองก็ประมาณได้สิบเอ็ดตัว
แล้วตอนนี้ยังอยู่ในพิธีใช่ไหม
ตอนนี้ก็คุณสถาพรก็เข้าร่วมพิธีอยู่เสริมธาตุแปรดวงครับ เสริมธาตุแปรดวงบอกเลยนะฮะพิธีศักดิ์สิทธิ์มาก แล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองก็มา เข้าร่วมพิธีที่นี่ แต่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็คือเขาคงไม่อยาก ให้สัมภาษณ์เท่าไหร่ครับ ก็ทุกสาขาอาชีพเลยนะที่มาเสริมธาตุแปรดวง
คุณสถาพรเมื่อกี้ให้สัมภาษณ์ว่ายังไงบ้างพอพอจำความได้ไหมจำได้ไหม
เขาบอกว่าเขาบูชาไปแล้วทีนี้การบูชาเนี่ย จะเกิดโชคลาภหรือเกิดสิ่งที่ดีๆเข้ามากับตัวเขาเนี่ย ก็คือหนึ่งถือสัจจะ นะฮะ ถ้าพูดอะไรสิ่งนั้นแล้วก็ต้องทำตาม นะครับ แล้วก็เขาก็บูชา ไหว้เช้าไหว้เย็น
อันนั้นว่าก็ก็ได้ผลนะ
เมื่อกี้เขาให้สัมภาษณ์ว่า ระยะประมาณ ร่วมปีนะฮะ ตัวเลขที่เขาได้รับโชคลาภมาก็ประมาณ ไม่ต่ำกว่าสองล้านครับ เมื่อกี้เมื่อกี้สัมภาษณ์เขาอยู่ครับ
เห็นว่าคนทางบ้านนี่อะไรนะเห็นเห็นเห็นเขาเป็นคนประเภทไหนฮะดูเป็น อ่าลูกกระตาเต็มอิ่มหรืออะไร
ททีนี้เพื่อนบ้านหรือคนที่รู้จักนะฮะ ก็มาหามาหาเสร็จ ถือแป้งมาด้วย จะมาเอาแป้งมาโรยเพื่อที่มาขัดดูในตัวว่ามีเลขหรืออะไรหรือเปล่านั่นนะถึงขนาดนั้นเลยนะครับ
อานะโมเมตปโยสัพพะเทวะเทวะโยโมสุปปมาเอตังโยวินัสสติยะสมิงปเทเทปเปเทโพเทสุปเทเทวะวิตาเทวตาอุตามิโตโภโตสัพพะติเต อินเทวาพรหมเทวา
อินเทวาพรหมเทวา
แม่ธรณีแม่พระคงคา
แม่ธรณีแม่พระคงคา
แม่พระพายแม่พระเพลิง
แม่พระพายแม่พระเพลิง
เจ้าฟ้าอากาศ
เจ้าฟ้าอากาศ
ท่านจงเป็นสักขีพยาน
ท่านจงเป็นสักขีพยาน
นี้ข้าพเจ้า
บัดนี้ข้าพเจ้า
ชื่อ ได้สะได้สม
ได้สะได้สม
ได้สร้างสมบุญทานบารมี
ได้สร้างสมบุญทานบารมี
ไว้แต่ใดมา
ไว้แต่ใดมา
บัดนี้ข้าพเจ้า
บัดนี้ข้าพเจ้า
อุทิศกุศลทั้งหลาย
อุทิศกุศลทั้งหลาย
ให้เทพยดา
ให้เทพยดา
ที่คุ้มครองดวงชะตา
ที่คุ้มครองดวงชะตา
ตั้งแต่เกิดมา
ตั้งแต่เกิดมา
เป็นมนุษย์
เป็นมนุษย์
ดีบ้างชั่วบ้าง
ดีบ้างชั่วบ้าง
จงรับบุญรับกุศล
จงรับบุญรับกุศล
ตั้งแต่วันนี้
ตั้งแต่วันนี้
แล้วอวยพรอวยชัย
แล้วอวยพรอวยชัย
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
เจริญรุ่งเรือง
เจริญรุ่งเรือง
มีโชคมีชัย
มีโชคมีชัย
ชนะหมู่มาร
ชนะหมู่มาร
ด้วยเถิด
ด้วยเถิด